เชฟเอียน ไปแสดงให้เด็กมันดูหน่อยว่าระดับ World Class เขาเตะกันยังไง
ดูนะวิธี
เปลี่ยนธรรมะทแมงดูเท่ดี
ดีใจใหญ่เลยผมเห็นเชฟดีใจผมก็ดีใจเหมือนกันครับจริงๆก็ปล่อยให้ครับกลัวเขาโกรธอดีรับได้แต่เขามาว่าผมไม่ควร
เพื่อให้คุณเนี่ยได้เห็นศักยภาพของทีมหญิงว่าเขามีทักษะขนาดไหนเราจะให้ตัวแม่ของเราออกมาเตะให้ดูก่อน เชิญตัวแม่เลยครับ
ใครจะกล้าไหม
ระดับแม่แล้วใครจะไปกล้านั่นน่ะ
สวยครับสวย
ไปค่ะเชฟ
แม่ห้ามใช้มือนะครับ
วิชาเขาเอาเรื่องแล้ว
ลีลาแม่ป้อมเอียงพริ้วดังสายน้ำ
ทั้งสองทีมได้เห็นฝีเท้าของกรรมการเกือบครบทุกคนแล้วและตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวครับ ขอเชิญเทพวิวแมนครับ
รู้สึกเกรงๆนะคะเชฟเตะเบาๆนะคะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมค่ะเชฟ อย่าโกรธนะคะเชฟ
เฮ้ยเชฟไม่ยอมหรอกบอกให้
อันนี้ยอมให้นะครับ
หน่วยก้านดีมากครับผมแต่ว่านะฮะเตะไม่เข้า
Haley Konya, H Group.